เดี๋ยววันนี้มาดู โช้คแผงคอของ FC ที่ส่งมาจากจังหวัด เพชรบุรีนะครับหล่มสักเพชรบุรีครับ ตัวนี้ ไม่ยากอะไรครับเดี๋ยว ขั้นแรกเลยเดี๋ยวเรามาแกะห่อกันก่อน ดูซิว่าข้างในมันมีอะไร เขาส่งอะไรมาให้เรา ข้างในเป็นโช้ค-แผงคอของ wave125 นะครับรหัส KPH ตัวเนี้ยเขาโหลดมาแล้วครับประมาณสัก2 เซน แต่เจ้าของรถให้ทำคืนเดิมนะครับ คือตัวเก่าตัวที่ส่งมามันใส่น็อตยึดโช้คข้างละตัวนะครับ ผมต้องทำคืนเดิมแล้วก็สตาร์ทเกลียวใหม่ เพิ่มน็อตอีกข้างละตัวครับ ใส่น็อตเป็นข้างละ2ตัวคืนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ยังไงดี ตัวนี้ไม่ยากครับ ผมใช้เวลาอยู่พักหนึ่งครับในการตาบเกลียวทำเกลียว แล้วก็วัดและ มัน ถางมากไป เดี๋ยวเราดัดให้มันหุบนิดนึง แผงไอ้แกนโช้คข้างหนึ่งมันถางมากไป เราใช้ แท่นดัดที่เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับวางดัด โช้คแค่ข้างเดียว ดัดแล้วก็วัดดูครับ เช็คด้วยเวอร์เนียร์อีกหนึ่งรอบครับ ไหวไหม เอาแท่นดัด แกนโช้คลงครับ มันได้แล้ว แล้วก็ มาดัดระนาบต่อครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบต้องดัดพร้อมกันนะครับ วิธีการวัดแนวแกนโช้ค-แผงคอนะครับ ใช้ไม้รองหน่อยนะครับเดี๋ยวหัวน็อตมันจะไม่สวย ไม้รองแล้วก็เหล็กกดทับไม้อีกที วัดแบบนี้ครับแนวแกนโช้ค-แผงคอ เราเช็คกันดู เราดัดกันอยู่4อย่างนะครับแนวแกนโช้ค-แผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอ4อย่างนี่คือจบเลย ตอนนี้ กำลังดัดแนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบต้องดัดพร้อมกันนะครับ ต้องได้ทั้งสองตัวด้วยตัวใดตัวหนึ่งได้ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องได้ทั้งสองตัวครับ เช็คดูสิ เป็นไง ฉากได้อยู่ไหม ฉากของโช้ค รีเช็คด้วยเวอร์เนียครับ ไม่แน่ใจวัดอีกหนึ่งรอบ ปรากฏว่าฉากยังไม่ได้ครับจะคู่ได้ไปแล้วตอนนี้มันเสียแล้ว เดี๋ยวจับถ่ายนิดนึง เราวัดไว้ขนาดไหนต้องจำให้ได้นะครับ วัดไว้นิดเดียวดัดไปเยอะนี่โอ้โหเสียเวลามาแก้อีก ต้อง วัดแล้วต้องจำไว้นะครับ วัดไปดัดไปเนาะ เอาฉากเป็นตัว recheck เอา เวอร์เนียเป็นตัว recheck ฉากนะครับ อันนี้ก็เหลือฉากของแกนแผงคอแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นมาครับ อันนี้ไม่น่าจะยากนะดูแล้ว ลองวัดดูแล้วมันเป็นนิดเดียว แต่ทุกอย่างมันก็ไม่แน่ครับ ที่มองยากๆแต่ทีเดียวได้ ไอ้ที่ง่ายๆเลยยกขึ้นยกลงจนปวดแขนก็มีนะครับ ทุกอย่างมันเอาแน่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองเช็คกันดู ว่ามันประมาณไหน ได้หรือเปล่า ขั้นตอนเนี้ย ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆเช็ค ถ้ายังไม่ได้อีกรอบนึง ไม่ต้องเยอะนะครับมัน ใกล้แล้วนิดเดียว กดเยอะไปต้องมาตามแก้นี่ บางทีมันยังไม่ได้มันใกล้ใกล้ไม่ได้ทีเราไป กดเป็นเยอะขึ้นโอ้โหกลับหน้าดัดอีกไม่ต้องจบต้องสิ้นกัน โอเคครับถ้าได้แล้วเดี๋ยวเรามารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดในส่วนที่เหลือกัน ฉากของโช้คนะครับฉากของแผงคอได้ไปแล้วฉากของโช้คทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เดี๋ยวลองรีเช็คด้วยเวอร์เนียนะครับ ดู ระนาบที่เป็นยังไง โอเคครับผ่านแล้วเดี๋ยวเราไปส่งกลับกันดีกว่า ก็ เขาห่อ แล้วก็ เอาไปขนส่งส่งกลับ ผมจะส่วนมากแล้วผมจะไม่ข้ามวันนะครับ มาวันไหนผมก็จะส่งกลับวันนั้นเลย มาถึงบ่ายๆหรือมาถึงเที่ยงๆผมก็จะพยายามไม่ให้ข้ามวันเนาะ ก็รู้ว่าทุกคนก็ รอใช้งานอยู่ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ